สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็เสียงบ่ชัดพี่น้องจ้ายายม้วนบ่ทันได้มีไมค์นะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เข้ามาป่าไผ่ เจ้าของจ้าพี่น้องป่าไผ่เจ้าของมาเบิ่งความอลังการของแหนง งามพี่น้องงามหลายนะคะ อุ้ยงามแฮงจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาหักแหนงไปต้มนะคะ พี่น้องต้ม หากบ่มีผู้ทักมายายม้วนก็คงจะต้มแกงจ้าพี่น้องมื้อนี้มาหักกันเลยค่ะหน่อไม้หลายแห้งพี่น้องกำลังแตกหน่อกระหลายแหนงกระหลายนะคะสำหรับหน่อไม้ยายม้วนก็จ้องไว้บ่หลายจ้าพี่น้องประมาณนั้น 2-3 ก่อแล้วก็แต่งใบใส่ปุ๋ยใส่หยังไว้นะคะ พี่น้องหน่อไม้เอามาตัดกันเลยค่ะ พี่น้องเพื่อจะบ่ได้ เสียเวลานะคะหน่อไม้งามๆเดี๋ยวยายม้วนจะพามาเบิ่งใกล้ๆจ้าพี่น้องงามขนาดใดมาเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามื้อนี้พาเข้าป่าไผ่พี่น้องป่าไผ่ หลังบ้านของยายม้วนเองนะคะเผลอบ่ได้หน่อไม้ยายม้วนก็แตกดี พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็แหนงนะคะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาหักแหนง หน่อไม้ยายม้วน 2-3 ก่อสามารถเฮ็ดเงินให้ยายม้วนได้หลายพันบาทแล้วนะคะ พี่น้องสำหรับหน่อไม้ กะ พี่น้องทักมาก็ต้มขายแน่นะคะก็ทำคลิป ยายม้วนทำคลิปปล่อยไปนะคะ ก็มียอดการดูนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าช่องยายม้วนคนเดิมสำหรับ ไม้ 2-3 ก่อของยายม้วนนี่กะ นี่ค่ะเบิ่ง มันเป็นตาหน้าได้บ่พี่น้อง อันนั้นกอนั่นน่ะตัดแล้วจะตัดให้พี่ให้น้องเพิ่นไปแล้วนะคะ พี่น้องแต่กอนี้บ่ทันตัด นี่กอนี้บ่ทันตัดนอเฮามาตัดกันเลยค่ะ พี่น้องจ๋า หากมีพี่น้องทักมากะจะ แพ็คส่งให้พี่ให้น้องจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ขอบคุณจ้าค่ะ ไปชมนำกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่ยายม้วนจะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องแต่ออนสอนบ่ นี่ค่ะ โอ้ยพี่น้อง หามาหากันเลยค่ะ ยายม้วนจะถือกล้องนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปสีเข่าไปดูดเข่าพี่น้องจ๋าบอกรถเพิ่นไว้แล้ว ว่าจะไปดูดเข่า แต่ว่าอันมื้อเช้านี้ก็ฝนตกมานะคะฝนตกมา ก็สีสั้นๆเด้อพี่น้อง นี่มันก็พยายามอยู่ เอานี่ค่ะตัวนี้มันใหญ่ โอ้ย เบิ่งแหนงนี่พี่น้องงามไหม เนี่ย เสียงสอสอเพิ่นหาเสียงมาแล้วพี่น้อง ก็จะสวยเพราะว่าอันมื้อนี้ยายม้วนจะไป ดูดข้าวน้ำพี่น้อง จักสิได้แกะหรือบ่ ก็สิกลับมาแต่ค่ะมันสวยอัน คิวรถเพิ่นโทรมาเอิ้นว่าอันเพิ่นไป ก็สิได้เอาไว้มื้อแลงจังสิได้แกะ นี่ค่ะ อวบอีดีเด้พี่น้องเพราะว่าน้ำยายม้วนกระเป้งนี่เป้งด้วยสปริงเกอร์ หดไว้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ พาพี่พาน้องมาหัก เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้แหนงใหญ่ ปาดพี่น้องแหนงใหญ่แฮง กล้องสิเป็นจังใดละกล้องกะสั่นเด้อพี่น้อง เบิ่งขอรอดตะปกตะปาด แหนงใหญ่ อุ้ยพี่น้อง เบิ่งบังหรือไทย นี่ค่ะ งามเลย สำหรับสายแหนงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับสายแหนง โอ้ยงามพี่น้อง ภาพก็ย้อนแสงโอ้ย ได้ประจำซ้ำหัก หักก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะถ้าหัก สิได้ใส่มีดสามอีก นี่ก็ยาวจ้ะพี่น้อง กรอบๆเลย ของเฮาเอง สั่นยาวสามารถหักเลยถ้าว่าเป็นของอัน หมู่เพิ่นสิบ่ให้หักนะคะแหนงน้อยๆแหนงน้อยๆเพิ่นสิบ่ให้หักเพิ่นจะเหลือไว้ ให้ยาวมือใหม่เพิ่นจังหัก เพิ่นไปเก็บเห็ดปวกเห็ดปวกบ้านยายม้วนกับบ่ทันออกดอกพี่น้องโอ้ย หัก งาม ปาดแหนงนี่พี่น้อง เบิ่งพี่ น่ะ งามเลยค่ะเบิ่งนอเพิ่นพี่น้อง นี่นอ หน่อไม้ของยายม้วนก็กำลังออก ต่อไปพี่น้องทักมาก็สิได้ หน่อไม้เจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ก็สิส่งในราคาย่อมเยา กำลังแตก คุณค่ะ ทางนี้ก็หน่อ อุ้ยยายม้วนเห็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง เนี่ยงามคือกันเลยนี่ อันนี้เขาสิได้ตามขอเขาน้ำจ้ะพี่น้อง พวก งาม เนี่ย งาม เนี่ย วางไว้นี่ก่อน เอาบ่เบิดตัวนี้ ตัวนี้หักทิ่ม ไม้ไผ่น้อย นี่คือไม้ไผ่เลี้ยงจ้ะพี่น้อง ยายม้วนแตงไว้นี่แตกแหนงแล้วก็บาน ก็เลยบ่ถางทิ่ม ยายม้วนบ่ถางทิ่มเพราะบ้าน เสียใบเพิ่นใบให้ตั๊กแตนกินตอนนี้ยายม้วนกำลัง ทัก สั่งซื้อตั๊กแตนเข้ามาจ้ะพี่น้อง นี่ ก่อนนั้นหรือเมืองผุ่นยาวจะมาสองลำพูนหน่อไม้ไผ่เลี้ยง ยาวต้นสองลำ นี่เนาะนี่เขามาตัดกันเลยค่ะ อันนี้กำลังเกิดเลยจ้ะ อันนี้กำลังเกิดพี่น้อง กำลังเกิดนะนอหนึ่ง นะนอหนึ่งข้างนะ ดำๆนะพี่น้อง กล้องก็จะเห็นหรือบ่ดอก อันนี้นอหนึ่งนี่ นี่ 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 อยู่ใต้เหอะ นี่ นี่ นี่นอนี่พอตัดละ พวกนะ สวย หดน้ำจ้ะ หดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย นี่คือไม้ไผ่เลี้ยง หน่องาม ไม้โฮโคกเดี๋ยวยายม้วนก็บ่ได้เบิ่งแต่ว่าเขายาวแล้ว สองลำจ้ะพี่น้อง ไม้กิมซุง อีกสองมื้อยายม้วนถึงจะตัดไม้กิมซุงนะคะ แหนงเช้านี่จ้ะพี่น้อง นี่ แหนงเช้านี้ หักแค่สองสามก่อ เปิด เหลือคู่เหลือแข็งแล้ว ยาว เดี๋ยวคอน จะไปเล็มเอา ตรงที่เขาเอานอน โอ้ ขวมแล้ว คู่เยี่ยมหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปปอกต้มจ้ะพี่น้อง เด่นกับหน่อไม้นี่ก็บ่แม่นซ้ำหนึ่งเลยพี่น้องขายขายคัน ขายเขา จ้าพี่น้อง นี่แหนง แหนงยายม้วนก็ได้ประมาณนี้ มื้อนี้กอไผ่เจ้าของเองสองสามกอ ก็ได้แหนงงามๆประมาณนี้จ้ะพี่น้อง กะ ยายม้วนก็สิไปปอกต้มไว้นะคะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้นะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิป หน้าสวนแม่ปองหรือสวน หน้าเคย สวนหน้าหลอด หลายๆสวนยายม้วนจะพาไปชม กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้ หลากหลายสวนกับยายม้วน นำกันค่ะ ยามเห็ดสิพาไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง ขอตัวไปเพียงซ้ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ